สวัสดีครับอยู่กับพวกผมกับทันกับ ฟาน
เยี่ยบวยเขาไม่ให้เจ้าของช่องแต่เขาเปิดคลิปให้ <laughs>
ต้องบอกให้กูเปิดเองอ่ะไอ้ โอ้ย
เอามา <laughs> เอาชีวิตรอด เปิดคลิปกังยังวะ
โอ้ยเต็มเลยเนี่ย สร้างบ้านตรงไหนก่อนถามแค่นี้
เฮ้ยจะรีบสร้างบ้านเลยเหรอ นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ย มันมีต้นนี้ด้วยวะ
ต้นเลย อ๋อข้างล่างจะเป็นร้านเคฟปะถ้าจำไม่ผิด
จริงเหรอ งั้นเรา mark ไว้ไหม เพื่อจะได้ใช้
มาร์คเลยก็ได้นะ
เอาแล้วจะมาบังทำไมเล่า เฮ้ย หมู่บ้าน
เอ้าหมู่บ้าน
อ้าว
ไหนละ
สงสารจัดเลยอะ เดี๋ยวค่อยไปแย่งเขานอนเอาแล้วกัน
ก็ใช่ ทำไมเราไม่สร้างบ้านที่นี่เลย
ก็ใช่ไงสร้างที่นี่เลย
อ่ะจริงๆนะไอ้ที่ขโมยเตียงมาอันนี้ไม่เท่าไหร่เว้ยของกูนี่ขโมยแบบทุกอย่างอะไม้ที่บ้านเขากูยังขโมยเลย
ทั้งบ้าน
หินอะหินตรงลง หินตรงพื้นอะกูยังขโมยเลย
เอาไปแค่นี้ก่อน
ตัดไม้เลยป่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงหาทำเลก่อนเวลาจะนอนก็ไปแย่งเขานอนเอาแล้วกัน เฮ้ยไม่มีบ้านข้างบนด้วยเนี่ยว่ะ
หมายถึงใคร
โอ้โหตรงนี้โคตรเจริญอะ ทำไมฝั่งนู้นไม่เจริญเลยวะ
เจริญจริง เจริญจริงผมขอฟักทองเลยนะเอ้ยไม่ใช่ดิพัมกิน
ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นทางต่อระหว่างบ้านใช่ปะเอ้ยระหว่างหมู่บ้านหนึ่งกับหมู่บ้านสอง
ไอ้ตรงดินบล็อกดินอะไรแปลกๆอะนั่นแหละเป็นทาง
คิดออกแล้ว ตรงนี้แหละบ้านเรา
ใต้ถ้ำเหรอนะ
เราจะทำเป็นระหว่างทางต่อ แล้วข้างๆทางเดินเนี่ยก็จะเป็นบ้าน ที่เรานอนโอเคปะ
โอเค
อ่ะเนี่ยเจอแล้ว
เดี๋ยวกูหาสำรวจเดี๋ยวกูสำรวจก่อนแล้วกัน
เฮ้ยหลบหน่อยดิพี่
stone cutter
โอ้พี่ชายไม่หลบให้ผมเลยอะ
ใช้ ใช่ไหม stone cutter
พี่ชายไม่หลบให้ผมเลย
เจออะไร
เนี่ยทางต่อระหว่างหมู่บ้านหนึ่งกับหมู่บ้านสอง ปล้นหมดแล้วเหรอ stone cutter เก็บไว้เก็บไว้เอาไว้นี่แหละ แล้วก็ลายต่อไป
มันจะมีบ้านหลังนึงอ่ะที่มันจะมีกล่องอยู่อ่ะเอ้ยไม่ใช่ดิมีแกะอยู่อ่ะ แต่ว่าอย่าไปขุดกล่องนะเว้ยกูวางไว้
โอ้ย พี่ชาย
โอ้ยโอ้ยพี่ชาย ได้ เหล็กมา5 ก้อน
โอ้ยเยอะนะครับ pickaxe แล้วก็เก็บไว้อีกสองก้อน
pickaxe ขอโต๊ะครับหน่อย
ตัวครับเอาไปไปไป โอ้ยมีอยู่นี่มา เฮ้ยท็อตท็อต มันเกิด
ไม่ไม่ไม่เราไปหาที่นอนก่อนเถอะ
เออไปนอนก่อนดีกว่า
ไหนว่าบ้านไหนที่มีเตียง
เราเอาบ้านแบบไหน ผมต้องเอียงมาทางซ้าย เอาวางโต๊ะคราฟยังโอเคเอากับ pickaxe มา เฮ้ยเพิ่งสังเกตมันมีดาบมาให้สองอันเอาไปอันหนึ่งแล้วก็ชุดเกราะด้วย
อย่าพึ่ง
เป็นไง ของโคตรดี
โคตรดีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
เสียงอะไรวะ
กูจำได้ว่ามีเหล็กอยู่ตรงแถวๆนี้ นี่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  ก้อนเดียวเองเหรอ
เอ้ยอย่างน้อยก็ยังได้อยู่ป่าวะเอามาเอามาเอาไปครับเป็น pickaxe อันหนึ่ง โอ้โห ทำไมมันบูดอย่างวะ
ก็มันมีก้อนเดียวอ่ะ มีเห็ดด้วยใครเขาปลูกเห็ดบนบ้านกันวะ
เอ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำ skill
เฮ้ยมาเดี๋ยวล่าให้ สวยมากสวยมาก เฮ้ย
ซอมบอยซอมบอยซอมบอย
ทำไมตีเพื่อนไม่ได้เอาไหม ฮะ
ปิดไปอ่ะดีละ
ไอตัน เอามาวันนี้ อ้าวมันมีอยู่แล้วนี่ว่า มีหินไหม
เออเมื่อกี้เพิ่งไปขุดมามี7 อัน
เอามาอันหนึ่ง เออมาหมดเลย
คือขุดข้างล่างตรงนี้เหรอหรือว่าขุดตรงไหน
ขุดขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งอ่ะ
งั้น ขอโซเวล กูเอาหินให้มึงไปหมดแล้วว่า ไอ้ตีหิน
อ่ะ
ไอ้ตีหินว่า
ไม่ต้องหรอกเอาแค่โชเวลก็พอ เฮ้ยมีแกะด้วยเหรอ
ขุดตรงนี้ได้เปล่าเนี่ยตรงเนี้ย
เฮ้ยแกะเอ้า แล้วใครมันสั่งใครสอนให้วางกล่องไว้อย่างนี้วะ
กลัวมันออกไงไอ้ไก่
ฮะ
มันมีเวลเลเจอร์อยู่อ่ะเดี๋ยวไม่เปิดประตูแล้วแกก็หนีออกมาหมดเลยอ่ะ
อ๋ออุ้ยแกะอุ้ยเอาผสมพันธุ์เลยดีกว่าวะ
กลัว
มีข้าวไหม
มี
มาเล็ดอุ้ย ได้อยู่ได้อยู่
ข้าวใช่ปะ
เฮ้ยแล้วจะเดินป่วนทำไมวะ
กลัว
ไอวิลเลเจอร์เนี่ย ดูดิดูมันเดินผ่านดิ อันนี้คือเราทำทางเดินให้มันเหรอวะ
เราควรทำให้ตัวเองไม่ใช่เหรอวะ
ไม่เป็นไรทำแบบส่วนรวม
มีกระดูกปะ
มีสองเอาไปเอาไป ทำให้แล้วรู้ว่าต้องทำอะไร
สองอันพอแหละ
เอ้ย ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มึงจะเอาข้าวใช่ปะหรืออะไร
11 12 13 14 สี่หารสอง 14หารสองเหลือเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เอ้ย โอ้ย
เฮ้ยซีไม่ drop เลยวะ
โอเค ห้านะ โอ้ย ดินเต็มตัวเลย
โอ้ย
อืมมันเดินกันยับเลยอ่ะ
Let's go.
อืม อืม หก เจ็ด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ย
แปด เก้า
มึงขึ้นมาทำไมไม่ใช่ที่ของมึง
สิบ เฮ้ยมันทำอะไรวะ อยากโดนต่อยเปล่า
ต่อยมาไอ้รถโกเลมมาเอ้ยมึงฆ่าแล้วนี่หว่า
มันก็เกิดแต่ว่ามันเกิดยากนะ
คือเราจะทำบ้านข้างในนี้อะนะ
อืม ทำเป็นบ้าน สองชั้นแต่เป็นสองชั้นที่ลึกลงไปไม่ใช่สูงขึ้น
ไม่ใครเคยทำใช่ปะหรือว่ามีวะ
มีดิ บ้านใต้ดินที่ไหนเขาทำเป็นบ้านสูงขึ้นวะ โอ้โหดูทางเดินดิมันเดินกันยับเลยอะ โอเคสูงขึ้นอีกสักบล็อกหนึ่งดิ โอ้ยใหญ่แล้วนะประมาณนี้แหละ
อืม
อ่า สามบล็อก ทำเป็นป้ายติดประกาศไว้ ประกาศด้วยดิน เฮีย บ้านคนรู้เบียดบ้านคนจนเอ้ยไม่ใช่ <laughs> บ้านคนจนเบียดบ้านคนรวย
บ้านคนนู้ปะทะบ้านคนดุง มันก็ไม่ต่างกันปะวะ
เฮ้ยประมาณนี้แหละ
จะมืดแล้ว
เดี๋ยวไปนอนก่อน
แล้วมึงจะเอาไอ้พวกนี้ออกจากตรงนี้ได้ยังไง
เอ้ยไปนอนก่อนไปนอนก่อนปะ ไล่มัน
ไอ้เหี้ย
ถ้ามันไล่ไม่ไปก็ฆ่า เฮ้ยเสียงซอมบี้มาแล้ว
ทุบอาชีพออกแค่นั้นแหละ
เฮ้ยมันมีข้างบนยังไม่ได้ปล้นนี่หว่า ไอ้ Captain เดี๋ยวจะไปอาบน้ำก่อนนะแป๊บหนึ่ง
โอ้ยแป๊บนึงนี่ของมึงไม่เคยแป๊บ
บอกมันแป๊บเดียวเอ้ยไม่ใช่บอกมันคนเดียวมันได้ยินหมดเลยนะเนี่ยคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ เดี๋ยวจะฝากทำอะไรอยู่อย่างหนึ่ง ไอ้ Captain
อะไร
นี่ เห็นพื้นตรงนี้ปะ
ทำไม ขุด
ไม่ใช่ ขุดตรงไหนเราไม่ใช่ตรงนั้น
อ้าวเกย
แล้วจะถมด้วยดินโอ้โห จะถมด้วยดินทำไมวะ เนี่ยขุดอันเนี้ยขุดตรงเนี้ยถึงตรงนี้ แล้วก็เอาไม้เนี้ยถม
อ่ะทำไม
มี sapling มันปะ
ลง
เนี่ยไม้เนี้ย oak plank oak plank
ไม่มี
เอาถมตรงที่ถมได้อะเดี๋ยวถ่ายไว้อย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวไปอาบน้ำเดี๋ยวมา เออมันเกิดอะไรขึ้นบ้างวะเนี่ย วายทำไมไอเยอะจัง
มีซอมบี้ มีเมื่อกี้มีซอมบี้มาต่อยมึง
โอ้โหเหลือครึ่งเดียว จริงๆไปอาบน้ำด้วยแหละแต่ เออเสร็จนั่นมันเสียงอะไรวะน่ะ อ่า ฝนตกหิมะตกด้วย ผมไปนานไหมครับ
มึงดูวันดี
โคตรนาน ไม่รู้อะ
วันนี้วันที่3แล้วเนี่ย
ไม่มี oak sapling เลยเหรอ ฮะ มาฝนจะตกแล้ว
มี sapling ไหมไอ้ sapling อย่างเนี้ย
ต้องไปหามา เฮ้ยเจอแกะ
มาเลย
อืม biome ที่เราเกิดอะมันเป็น biome หิมะใช่ไหม ถ้าจะหา biome ต้นโอ๊ก มันก็คงจะยาก ควรขึ้นที่สูง โอ้โห มาดูไลฟ์วี่แววเลยว่ะ เอ้ยมีเหมืองด้วยเหมืองตันแน่โอ้โหเหมืองทะลุ
เหมืองกูเหมืองกันเหรอ
เอ้ย เฮ้ยเจอเหมืองลึก โอ้เหมืองน้ำนี่หว่า เอโย มันศาสดา โอเคเรางานสร้างบ้านเราควรเดินต่อ ไปทำบ้านต่อ
กูเผาอาหารอยู่เนี่ย
ขออาหารหน่อยขออาหารหน่อยจะตายแล้วเนี่ย
ไหนอยู่ไหนมาหากูนี่ เอาเนื้อดิบไอเอาเนื้อแกะดิบมา
เผาไปแล้ว
โอเค
โอ้ยว่าไงไอหมาน้อยไม่มีกระดูกเว้ยขอโทษ
โทษทีว่ะไม่มีกระดูกหรือว่ามึงจะเป็นกระดูกให้กูอะ
เออ ทำไมมันโล่งอย่างวะ
ไม่รู้อะ
แล้วทางนี้มันทะลุไปไหนได้บ้าง เรา อ่า เข้ามาที
กูขอลองไปหาก่อนละกันไบโอมอะไรนะ
เฮ้ยจำที่อยู่บ้านตัวเองด้วยนะ
เตา ก็บอกพิกัดมันดิ จริงๆแล้วไม่หายาก
มันไวโอเวนเดอร์หมดเลย
ไอ้ที่เอาไบโอมไม่มีแต่น้ำแข็งอ่ะ
เดี๋ยวลองขึ้นไปบนที่สองแล้วหาให้ดู ว่ามันแถวไหน
หรือว่ามึงตั้งโลกเป็นน้ำแข็ง
ไม่
เปลี่ยนไม้ก็ได้นะเว้ย
อ่ะ เฮ้ย โอ้โหอยู่นู่นเลยอ่ะ
ไกลอะ
อยู่ เจออยู่เจออยู่กลับมานี่กลับมาที่บ้านกลับมาที่บ้าน
วิชาแป๊บนึง
อยู่ไหนอ่ะ
พิกัดพิกัด
-219 Y ไม่ต้อง Z 85
แรกใช่ปะตัวแรก-269
เฮ้ย-219เอ้ยมันมีต่อนี่ว่ะ เฮ้ยทำไมใบไม้มันกระพริบได้วะ
บักมั้ง
อุ้ยนั่นไงเฮ้ยเจอหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง
โอ้ยกูไปปล้นมาแล้วข้างบนใช่ปะ
ไม่ใช่ เป็นหมู่บ้านไม้ธรรมดา ไม่เชื่อ ความรู้สึกของการเปิดมองไกลมันโคตรอิสระเลยอะอยู่ทางนู้นแล้วก็ทางนู้นไปได้
ไปขโมย
ทางนู้นไปได้ทางนู้นไปได้โอเค
อ่ะกูเห็นเสาแล้ว
อยู่ไหนอะ
กูเห็นมึงอยู่ข้างบนเสา
อ่าอยู่ไหนวะ อยู่ฤดูไออยู่ไบโอม น้ำแข็งใช่ไหม
กูอยู่ในป่านี่แหละ
ป่าน้ำแข็งเหรอ
อันนี้ไงกลับมาหมู่บ้านละ
อ๋อเจอแล้ว แล้วไปยืนทำอะไรบนต้นไม้วะ ลงมาลงมา
กินข้าวเอ๊ะ
กินข้าวเหรอยังกินข้าวอยู่เหรอ
อืม
เฮ้ย เฮ้ย
กูกินไปเล่นไปได้เหรอ
เจอบั๊ก ดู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 นี่ดูนี่ไอ้กัปตัน กดตีอากาศค้างแล้วก็เลื่อนลงมาตีจุดที่เราจะตีอ่ะ อ๋อ อืม เอาล่ะนะครับเรา <laughs> มาสองกับหนึ่งนะครับจบ นี่ก็ดึกแล้วละมั้ง3 ทุ่ม เราว่าเราน่าจะจบคลิปกันเท่านี้แหละ นี่คือ EP ที่1กับซีรีส์Minecraft with my friend <laughs> โอ้ อ้าวนั่นแหละ Minecraft with my friend EP ที่1นะครับ นี่ก็จบแล้ว EP หน้าก็คงต้องจะทำบ้านนี้ให้เสร็จ เหมือนบ้านผู้ใหญ่บ้าน เป็นทางเดินของ วิลเลเจอร์ด้วย ถึงแม้ว่าทางเดินมันจะอุบาทไปหน่อยก็ เฮ้ยไปสนใจทางเดินอยู่วะ ให้มันเดินได้ก็พอแล้ว จบคลิปแล้วนะครับ ขอให้คนนอนหลับฝันดีนะครับ บ๊ายบาย
Oh, here we go.